สวัสดีครับวันนี้จะมาสอน แฮก Line Ranger นะครับ ก่อนหนึ่งครับ ไปเข้าไปใน Play Store ครับ เขียนไปว่า RAR ครับ ก็ถ้าจะสร้างเลยก็กดเปิดครับ กดลบเลยครับ
สำหรับผู้หญิงขี้แพ้ทุกคน ฉันแพ้ แพ้เพราะว่าฉันขับเอ แพ้เพราะไม่ได้มี
นะครับ เอาเป็น stage พิเศษดีกว่า
เกมนี้ฉันอาจจะชนะ แต่ในความเป็นจริงฉันก็ยัง ฉันแพ้ แพ้เพราะว่าฉันขับเด
ช่วงโซนนี้ครับ ครับสเตจพิเศษเอาไว้ให้หมดครับ ก็ลบไปก่อนครับ ลบไปเลยนะครับ จะลบไปก่อนครับ ไปเลยครับ แต่ผมจะขอลบทีละ10ครับ ไปครับ เสร็จแล้วครับ ได้ครับ ก็เหมือนเราไม่ได้ E5 ครับแต่ผมจะมั่นใจในแอปนี้มากกว่าครับ ลบไปเลยนะครับ
นุ่มไปอาบน้ำไป
มัน ก็ลบไปแล้วครับ แม่งเอ้ย นี่เหรอครับ มันชอบไปโดน ลบไปที่หมอไปครับเราลบเสร็จแล้วครับ เอาไปที่ตัวเกมอะไรเจอครับ ที่สเต็ปพิเศษเลยครับ ดูครับมันนั้นจะออกมาไหมครับ ว่ามันก็น่าจะโดนแบนแหละ ซีซั่น3แล้วนะ รอมันก็ครับ ช้าแหละ ซีซั่น3ก็ช้านะ ไปครับ ดูที่ด่านนะครับ ยังโดนแบนครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน